นะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวมาดู ถ่ายไหมอิม ถ่ายไหม
ไม่เป็นไรแล้ว ถ่ายได้อยู่
เนี่ย เอาแต่หวนนี่ คิดว่าถ่ายรถเลยลงรถหาเข้าป่าอีกแหละ โอ้
เนี่ยผ่านเขาเนี่ย
ถ่ายเขาดู มันเน่าหมดแล้วพี่น้อง มันเน่าหมด เหลือแต่หัวดีทั้งหมด อันบนนู่นเน่าไหม น่าเสียดายนู่นเว้ย โอ้ย กว่าจะปลูกได้ เน่าหมดแล้วพี่น้อง ไป เดี๋ยวพาไปดูเขาไถมัน เป็นก็เองใส่ขี้ไก่มากไหมนี่ มันเน่านี่ เอา เออ เอา คนเฒ่า เออ เอา ตีลังกานะ คนเฒ่า ดูคนเฒ่า คนเฒ่าอยู่เล่นไรหน่อย นี่นะ นี่คนเฒ่า นี่คนเฒ่า <laughs> นี่ นี่ มาดูผานเขา นี่ ไป ไป นี่ ดูผานเขานี่ นี่ นู่นน่ะ โอ้ จกสุดผานเลยพี่น้อง เอ้ย ไปแล้ว เดินไม่ทันนะ คนเฒ่าขับแรงด้วย ไปแล้วคนเฒ่า โอ้ เดินไม่ทันหรอกพี่น้องเอ้ย <laughs> ยังบอกหัวไม่ดี ต้องจกมันหัวมันเน่า ถึงบอก โอ้ เป็นก็รถไถไม่จกมันหัวเน่าเนี่ย เออ เนาะ เอ็มเนาะ เออ รถไถเป็นก็ผ่านละ จกมันหัวเน่า โอเค สวัสดีครับ สวัสดีครับ